สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เซียนล้มโต๊ะช่องทางที่เปรียบเหมือนมีเพื่อนมาช่วยคิด วิเคราะห์ฟุตบอล รอดชัวร์ครับทีมงานเราคุณภาพ คัดสรรแต่ทีมปังๆ เชียร์ทีมไหน บวกทีมนั้นเช็คฟอร์มได้เลย และท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะ ซึ่งจะมีแนวทางแบบ VIP แจกให้กันทุกวัน แอดไลน์กันมาได้เลยครับที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ เอส พี แอล สองสี่ อย่าลืมมีแอดนำหน้า เรามีแนวทางเด็ดๆเป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผมเอาละครับมาดูแนวทางประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคมกัน บอลยูโรป้ากับคอนเฟอเรนซ์ลีกเตะกันเพียบครับ ทีมงานเราคัดมาแล้วว่าทีมไหน พาบวกตามผมมาเลย เริ่มที่คู่แรกครับเป็นทีเด็ด วี พี ของเซียนล้มโต๊ะในศึกยูฟ่า ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ซรินจ์สคิ มอสตาร์ดวลกับแอสตันวิลล่าแฮนดิแคปแรกแอสตันวิลล่าเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า สถานการณ์ในคอนเฟอเรนซ์กลุ่ม E ตอนนี้ครับเจ้าถิ่นซรินจ์สกี้ตกรอบแน่นอนแล้ว ห้า นัด เก็บได้แค่ สาม คะแนนครับ ตอนนี้อยู่อันดับโหล่ส่วนแอสตันวิลล่าครับเข้ารอบแบบใสๆ ห้า นัดพวกเขาเก็บไปแล้วถึง สิบสอง คะแนน เรามาส่องฟอร์ม ห้า เกมหลังทั้ง สอง ทีมกัน เจ้าถิ่นชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนแอสตันวิลล่าอย่างโหดเลยชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไร้พ่าย และต่อด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของซรินจ์สคิ มอสตาร์พวกเขาชนะ สี่ หลุดแพ้นัดเดียว ส่วนฟอร์ม ห้า เกมเยือนของวิลล่าชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และในส่วนของ Head to Head ครับเจอกันครั้งเดียวเมื่อเดือนตุลาคม เป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะซรินจ์สกี้ไป หนึ่งต่อศูนย์ เรามาดูความพร้อมทั้ง สอง ทีมกันครับ เจ้าถิ่นซรินจ์สกี้เกมนี้จัดชุดใหญ่ใส่เต็มเลยครับ ไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบน มาในแผน สี่สามสาม นำทัพโดยเนมันยา บินบิยากองหน้าดาวซัลโวของทีมครับที่ซัดไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จาก สิบเจ็ด นัด และก็มีดาเมียสโลมิสลิส อันโตนิโอ อีวันชิต ทาริกรามิดพร้อมลงช่วยทีมทั้งหมดครับ ในขณะที่ทีมเยือนแอสตันวิลล่าเกมนี้ไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเช่นกันครับ มาในแผน สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ตัวหลักอยู่ครบครับ แต่เกมนี้ rotation นักเตะหลายคนเพื่อให้สำรองได้มาโชว์ของ ซึ่งคู่นี้ครับมันเป็นทีเด็ด วี พี ของเซียนล้มโต๊ะ เราจะส่งแนวทางทรรศนะไปให้ครับ ใน ไลน์ แอด แอท เอส พี แอล สองสี่ ก่อน สามทุ่ม ย้ำนะครับต้องมีแอดนำหน้า แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้น แล้วเจอกันก่อน สามทุ่ม มาต่อกันในศึกยูโรปาลีกครับ ตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ยูนิยงแซงกิลุส เจอกับลิเวอร์พูล แฮนดิแคปแรก ลิเวอร์พูลเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า สถานการณ์ในยูโรปากลุ่ม E ตอนนี้ครับ ยูนิยงแซงกิลุสอยู่อันดับ สาม ห้า นัดมี ห้า คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลครับ เข้ารอบแน่นอนแล้ว นำเป็นจ่าฝูง ห้า นัดมี สิบสอง คะแนน เรามาดูฟอร์ม ห้า เกมหลังทั้ง สอง ทีมกัน ยูนิยงแซงกิลุสชนะ สาม เสมอ สอง ไร้พ่าย ส่วนลิเวอร์พูลโคตรโหดเลยชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไร้พ่ายเหมือนกัน ตัดมาที่ฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของยูนิยงแซงกิลุสครับ ดุดันสมชื่อ ชนะรวดทั้ง ห้า นัด ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของลิเวอร์พูลชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และในส่วนของ Head to Head ครับ เจอกันครั้งเดียวเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ชนะยูนิยงแซงกิลุสไป สองต่อศูนย์ เรามาดูความพร้อมทั้ง สอง ทีมกัน ยูนิยงแซงกิลุสครับจะมาในแผนเก่ง สาม ห้า สอง แนวรุกใช้เดนิสแอกเกิร์ตคู่กับอามินอามูล่ามิดฟิลด์ตัวหลักจะเป็นคาเมรอนปูตัวครับในขณะที่ลิเวอร์พูลจะมาในแผน สี่ สาม สาม ด้วยชุดผสม rotation ครับผู้รักษาประตูใช้เควินเคเลเฮอร์และก็มีเจมส์แมคคอนเนลจาเลลคอนซ่ากับไรอันกาเฟนแบกครับรวมถึงเบนโดฟจะได้ลงตัวจริงทั้งหมดและทัศนะคู่นี้ครับบอกเลยว่าลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วเกมนี้ไม่มีความกดดันและไม่ต้องดิ้นรนอะไรครับในขณะที่ฝั่งยูนิยงแซงกิลุสครับยังมีโอกาสเข้ารอบต่อไปอยู่แต่ว่าต้องเหนื่อยหน่อยก่อนอื่นพวกเขาต้องเอาชนะลิเวอร์พูลเกมนี้ให้ได้ก่อนครับและก็ต้องให้ตูลูสโดนถล่มด้วยมั่นใจว่าเกมนี้ครับทัพหงแดงจะพักตัวหลักหลายคนเพราะว่าเริ่มมีปัญหานักเตะในทีมบาดเจ็บแล้วครับบวกกับวันอาทิตย์พวกเขามีเกมแดงเดือดในพรีเมียร์ลีกรออยู่ครับเชื่อมั่นเลยว่ากุนซือเจเกนคล็อปจะเน้นเกมในวันอาทิตย์มากกว่าครับเพราะตอนนี้หงแดงนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกไปแล้วและที่สำคัญครับด้วยศักยภาพนักเตะของแซงกิลุสเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับแม้ว่าเกมนี้โอกาสจะเอาชนะหงแดงมีน้อยมากก็ตามครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้ครับพวกเขามีดีพอที่จะเสมอลิเวอร์พูลได้ดังนั้นอยู่ลองแซงกิลุสที่ หนึ่งจุดสองห้า มาเต็มสกอร์ที่คาดแซงกิลุสเสมอกับลิเวอร์พูลหนึ่งต่อหนึ่งจัดไปมาต่อกันในคู่ LASK ลินเจอกับตูลูสตอนเที่ยงคืนสี่สิบห้าในศึกยูโรป้าครับแฮนดิแคปแรก LASK ลินเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า สถานการณ์ในกลุ่ม E ตอนนี้ครับในศึกยูโรป้าเจ้าถิ่น LASK ลินอยู่อันดับสี่ ห้านัดมีสามคะแนนส่วนตูลูสทีมเยือนครับอยู่อันดับสอง ห้านัดเก็บไปแปดคะแนนเรามาดูฟอร์มห้าเกมหลังทั้งสองทีมกัน LASK ลินครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนตูลูสไม่ค่อยดีนะครับหาชัยไม่เจอเสมอสามแพ้สองแล้วต่อด้วยฟอร์มห้าเกมเหย้าของ LASK ลินอย่างดุเลยครับชนะสี่เสมอหนึ่งไร้พ่ายส่วนทางกับฟอร์มห้าเกมเยือนของตูลูสครับก็ยังเน่าหนักแพ้ถึงสี่เสมอหนึ่งไม่ชนะใครและในส่วนของ Head to Head ครับเจอกันครั้งเดียวเมื่อเดือนตุลาคมเป็นตูลูสเปิดบ้านเอาชนะ LASK ลินไปหนึ่งต่อศูนย์เรามาดูความพร้อมทั้งสองทีมกันเกมนี้ครับลินจะมาในแผน สาม สี่ สาม สามตัวรุกใช้โรเบิร์ตซูโมเสสอูซอกับมาลินลูบิซิตแดนกลางใช้บันโกโยวิซิตกับอีวานลูบิดครับและแน่นอนว่าแนวรับตัวเก่งอย่างฟิลิปซีเลียสจะไม่พลาดเกมนี้ในขณะที่ทีมเยือนตูลูสครับพวกเขาจะมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หน้าเป้าใช้ไทดาลิงกาโดยที่มีนิคลาสชมิดช่วยเกมรุกครับส่วนแดนกลางจะเป็นคริสเตียนกาเซเลสกับแวงซองซีเยโลแนวรับนำทัพโดยลาสมุดนิโคไลเซนลงตัวจริงแน่นอนและทัศนะคู่นี้ครับลินส์เนี่ยแทบจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วในรายการนี้พวกเขามีเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นครับส่วนฝั่งตูลูสเนี่ยยังมีโอกาสเข้ารอบสดใสมากกว่าเพราะตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มซึ่งถ้าเราดูผลงานห้าเกมเหย้าและเยือนของทั้งคู่ครับถือว่าสวนทางกันแบบสุดๆเลยลินไม่เคยแพ้ใครส่วนตูลูสเนี่ยเอาชนะใครไม่ได้เลยในห้าเกมเยือนหลังสุดครับ แต่ด้วยโมเมนตัมของทีมตอนนี้ครับตูลูสเนี่ยพวกเขามีโอกาสเข้ารอบต่อไปมากที่สุดครับด้วยคะแนนที่มีอยู่ในมือ แปด แต้ม พวกเขาไม่จำเป็นต้องบุกใส่ลิ้นเลยก็ได้ครับพักเกมรับแน่นๆ รอสวนอย่างเดียว มั่นใจครับว่าเกมนี้ตูลูสจะสามารถแบ่งแต้มจากลินส์กลับไปได้ ดังนั้นอยู่รองตูลูสที่ ศูนย์จุดสองห้า ผาเพลิน สกอร์ที่คาด ลินเสมอกับตูลูส หนึ่งต่อหนึ่ง ตามมาเลย มาต่อในคู่อาแจ็กซ์ครับ เจอกับ เอ เค เอเธน ตอนตีสามในศึกยูโรปาลีกแฮนดิแคปแรกอาแจ็กซ์เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า สถานการณ์ในยูโรปากลุ่ม B ตอนนี้ครับอาแจ็กซ์เจ้าถิ่นผิดฟอร์มนะครับ ห้า นัด มีแค่ สอง คะแนนตอนนี้อยู่อันดับ สี่ ส่วน เอ เค เอเธน อยู่อันดับ สาม ครับ ห้า นัดเก็บไป สี่ คะแนน เรามาส่องฟอร์ม ห้า เกมหลังทั้ง สอง ทีมกันอาแจ็กซ์ชนะ สี่ หลุดแพ้นัดเดียวครับให้กับมาร์เซย์ส่วน เอ เค เอเธน ชนะ สาม แพ้ สอง และต่อด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของอาแจ็กซ์ครับก็ยังดุดัน ชนะ สี่ หลุดแพ้นัดเดียวให้กับไบรตัน ในขณะที่ผลงาน ห้า เกมเยือนของ เอ เค เอเธน พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง และในส่วนของ Head to Head ครับเจอกัน สาม ครั้งเป็นอาแจ็กซ์ชนะ สอง เสมอกัน หนึ่ง เอ เค เอเธน ไม่เคยชนะอาแจ็กซ์ได้เลย เรามาดูความพร้อมทั้ง สอง ทีมกัน เกมนี้ครับอาแจ็กซ์ไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบน พวกเขามาในแผนถนัด สี่ สาม สาม นำทัพโดยสเตเฟนเบิร์กไวไบอันบ๊อบบี้กับเคนเนตเทเลอร์และก็คาร์ลอสฟอร์บในขณะที่ทีมเยือน เอ เค เอเธน ครับเกมนี้ก็จัดชุดใหญ่ใส่เต็มเหมือนกันบุกมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยสตีเวนซูเบอร์เซคิโออาราโฮเปโตสมันทาลอส นิคลัส เอเลซอน กับโดมาโกวิดาและทัศนะคู่นี้ครับทั้งสองทีมตอนนี้ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว ตกรอบไปแล้วทั้งคู่ และผมมองว่า เอ เค เอเธน ถ้าเกิดจะเอาชนะในบ้านอาแจ็กซ์เนี่ยมันคงเป็นเรื่องยากครับ เพราะว่า อาแจ็กซ์เนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้โหดสุดๆ ห้า นัดหลังเนี่ยพวกเขาซัดไปถึง สิบสาม ประตูนะครับ และเสียแค่ สี่ ลูกเท่านั้น ในขณะที่ เอ เค เอเธน เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ อีกทั้ง Head to Head ที่เจอกันมันก็ชี้ชัดครับว่า อาแจ็กซ์ ดีกว่าทุกทางเลย แถมในเกมที่ เอ เค เอเธน มาเยือน อาแจ็กซ์ ครับก็โดนถล่มกลับไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ ดังนั้นครับด้วยราคาที่เปิดมา อาแจ็กซ์ เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ฟันธงอยู่ต่อเจ้าถิ่น ไม่สิ้นชื่อ สกอร์ที่คาด อาแจ็กซ์ ชนะ เอ เค เอเธน สองศูนย์ กินนิ่ม มาต่อในคู่เวสต์แฮมเจอกับไฟบวกครับตอนตีสามในศึกยูโรปาลีกแฮนดิแคปแรก เวสต์แฮมเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตารางคะแนนในยูโรป้ากลุ่ม A ตอนนี้ครับเวสต์แฮมเจ้าถิ่นอยู่จ่าฝูง แข่งไป ห้า นัดมี สิบสอง คะแนน ในขณะที่ไฟบวกครับอยู่รองจ่าฝูง ห้า นัดมี สิบสอง คะแนนเหมือนกัน แต่ Head to Head แพ้เวสต์แฮมครับเลยอยู่อันดับ สอง เรามาส่องฟอร์ม ห้า เกมหลังทั้ง สอง ทีมครับต้องบอกว่าดีพอๆกันเลย ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ทั้งคู่ และในส่วนของฟอร์ม ห้า เกมเหย้าขุนค้อนเวสต์แฮมครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนฟอร์ม ห้า เกมเยือนของไฟบวก ชนะ สาม แพ้ สอง และ Head to Head ครับ เจอกันครั้งเดียวเมื่อเดือนตุลาคม ไฟบวกเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมไป หนึ่งต่อสอง ขุนค้อนเวสต์แฮมครับ เกมยูโรป้านัดล่าสุด บุกไปเชือดบัสคาโทโปล่าไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ ได้ประตูนาทีบาปจากโทมัสชูเชก ส่วนในพรีเมียร์ลีกล่าสุดครับ แพ้ยับเยินให้กับฟูลแลมไป ห้าต่อศูนย์ เกมนี้นักเตะที่เจ็บก็มีมิเชลอันโตนิโอกองหน้าตัวถึกที่เจ็บเข่าครับ พวกเขาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายใหญ่เดวิดมอยจะดันเจอราร์ดโบเว่นไปยืนหน้าเป้าครับ ขนาบข้างด้วยลูคัสปาเกต้ากับโมฮัมเหม็ดกูดุสครับ ในขณะที่ทีมเยือนไฟบวกครับ นัดที่แล้วในถ้วยนี้ถล่มโอลิมเปกอสไป ห้าต่อศูนย์ ส่วนในเกมบุนเดสลีกาครับ พวกเขาสามารถเอาชนะโวล์ฟบวกไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นักเตะที่เจ็บมีเคนเนตชมิด ยานิกไคเทิล มักซิมิเลียน ฟิลิปคิสตันกุนเตอร์ และดานิเอลโคฟี่ เคเยเร่ พวกเขาจะบุกมาในแผน สาม สี่ สาม ครับ มิคาเอล เกกอลิต ลงหน้าเป้าขนาบข้างด้วยลูคัส ฮอลเลอร์ กับวินเชนโซ กลีโฟ และทัศนะคู่นี้ครับ บอกเลยว่าไฟนี้มันเหมือนเป็นการแย่งตำแหน่งแชมป์กลุ่มกันเลย เพราะตอนนี้ทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากันครับ แต่ขุนค้อนเวสต์แฮมได้เปรียบตรงที่ผลการแข่งขันนัดที่แล้วครับ ทำผลงานได้ดีกว่า ส่งผลให้นัดนี้ครับ แค่แบ่งแต้มกันไปเนี่ย เวสต์แฮมก็ยังคงเป็นแชมป์กลุ่มอยู่ดีครับ และด้วยผลงานในพรีเมียร์ลีกนัดที่แล้วที่แพ้แบบขายหน้าครับ ก็เลยคิดว่าเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะเป็นเน้นหนักในพรีเมียร์ลีกมากกว่าครับ เชื่อมั่นว่าเกมนี้เดวิดมอยคงไม่จัดตัวเต็มมาก เล่นแบบระมัดระวังครับ เก็บแรงเอาไว้ไฟในพรีเมียร์ลีก ส่วนไฟบวกเนี่ยพวกเขาต้องเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยก็ผ่านเข้ารอบอยู่แล้ว ต้องเปิดเกมบุกใส่เจ้าบ้านครับ หวังแย่งแชมป์กลุ่มให้ได้ เพราะในเกมลีกนัดถัดไปเนี่ยพวกเขาเจองานเบาๆครับ ไม่หนัก เปิดบ้านเจอกับโคโลน มั่นใจมากว่าเกมนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ออกเสมอมีมากที่สุด ดังนั้นอยู่รองทีมเยือนไฟบวก ดีที่สุด สกอร์ที่คาดเวสต์แฮมเสมอกับไฟบวก สองต่อสอง จัดไป ปิดท้ายในคู่ไบรตันดวลกับโอลิมปิกมาร์เซย์ตอนตีสามในศึกยูโรปาลีกครับ แฮนดิแคปแรกไบรตันเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า สถานการณ์ในยูโรปาลีกกลุ่ม บี ตอนนี้ครับ ไบรตันอยู่รองจ่าฝูง ห้า นัดมี สิบ คะแนน ส่วนมาร์เซย์ครับ นั่งจ่าฝูงเท่ๆ ห้า นัด เก็บไป สิบเอ็ด คะแนน เรามาส่องฟอร์ม ห้า เกมหลังทั้ง สอง ทีมกัน ไบรตันชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนมาร์เซย์ยังโหดเลยครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไร้พ่าย และในส่วนของฟอร์ม ห้า เกมเหย้าไบรตันครับ ชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใคร ส่วนฟอร์ม ห้า เกมเยือนของมาร์เซย์ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง และในส่วนของ Head to Head ครับ เจอกันครั้งเดียวเมื่อเดือนตุลาคม มาร์เซย์เปิดบ้านเสมอกับไบรตันไป สองต่อสอง เรามาดูความพร้อมทั้ง สอง ทีมกัน ไบรตันครับในยูโรปาลีกนัดที่แล้วบุกไปเอาชนะ เอ เค เอเธน ศูนย์ต่อหนึ่ง ได้ประตูชัยจากลูกจุดโทษของชูอัลเปโดครับ ส่วนในบอลลีกล่าสุดเนี่ยทำได้แค่เสมอกับเบอร์ลี่ไป หนึ่งต่อหนึ่ง นัดนี้มีนักเตะเจ็บหลายคนครับ อันซูฟาติ อดัมเวสเตอร์ แดนนี่เวลเบก เปบิสเอสตูปิยาน ซอลลี่มาร์ต คูริโอเซซ่า เอนซิโซกับทาริกแลมตี้ที่พูดมาเนี่ยเป็นนักเตะตัวหลักแทบทั้งนั้นเลยนะครับแผนที่พวกเขาใช้คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง อีวานเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงโดยที่มีตัวรุกครับคาโอรุมิโตมะฟิตพร้อมลงสนามในขณะที่ทีมเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์ครับนัดที่แล้วในยูโรป้าพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็คแบบสุดมัน สี่ต่อสาม โอบามายองจัดแฮตทริกครับส่วนในลีกเอิงล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปเอาชนะลอริยอง สองต่อสี่ ครับโอบามายองก็จัดไปอีกสองลูกตอนนี้ฟอร์มฮอตสุดๆนัดนี้นักเตะที่เจ็บก็มีคัวกินกอเรอา วอลองแตงรองจีเย่กับเจฟฟี่กองดองเบียและก็มีเปเป้เกครับติดโทษแบนอีกหนึ่งคนพวกเขาจะมาในแผน สี่ สี่ สอง นักคู่ใช้วิกตอร์โอลิเวล่ากับโอบาเมยองครับและทัศนะคู่นี้ครับเปรียบเลยว่ามันเป็นการวัดกันเลยว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มเพราะเขารอบน็อกเอาท์แน่นอนแล้วทั้งคู่ครับมาร์เซย์ได้เปรียบมากกว่านิดนึงครับตรงที่มีคะแนนเหนือกว่าหนึ่งแต้มนัดนี้ครับขอเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นก็เพียงพอต่อการเป็นแชมป์กลุ่มส่วนไบรตันครับถ้าพวกเขาอยากจะเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยก็ต้องจัดเต็มเท่าที่มีมาสู้ครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือโปรแกรมนัดหน้าของนกนางนวลพวกเขาต้องบุกไปเยือนอาร์เซนอลครับซึ่งเป็นงานที่หนักหนาสาหัสนัดนี้ครับไบรตันเนี่ยคงพะวงผู้เล่นหลักบาดเจ็บเป็นอย่างมากเลยเชื่อว่าพวกเขาไม่กล้าใส่ชุดเต็มครับเล่นแบบกักกักเพราะยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วดังนั้นครับด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนีไปอยู่รองทีมเยือนมาร์เซย์ดีกว่าครับลุ้นแค่แบ่งแต้มก็รับทรัพย์เต็มๆแล้วและสิ่งที่ทำให้มั่นใจก็คือตอนนี้ครับผลงานแนวรุกของโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยโคตรโหดเลยโอบาเมยองตอนนี้ฮอตสุดๆครับแต่ลูกที่เขายิงในช่วงสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเหนือชั้นทั้งนั้นมั่นใจครับว่าเกมนี้โอบาเมยองน่าจะมีหนึ่งลูกฝากแฟนๆดังนั้นอยู่รองมาร์เซย์ดีที่สุดสกอร์ที่คาดไบรตันแพ้โอลิมปิกมาร์เซย์หนึ่งต่อสองจัดให้และทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับพวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้วอย่าลืมนะครับทีเด็ด VIP ยังรอพวกคุณอยู่ที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี